สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่กันกับช่องข้าวข้าวแอนปลื้มเสือขาวนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิปคลิปเป็นคลิปอะไรยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันตอนที่เราจะแบบอาจจะแบบไปถึงเลยละกันนะคะ ก็ยังไม่บอกนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูในคลิปนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาเปิดคลิปไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลืมนะคะ เดี๋ยวจะลืมถ่ายนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันเลยนะคะว่าเราจะทำอะไร ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะเรามาที่ไหนกันครับ
ที่
นครนายกค่ะริมธารรีสอร์ทนะคะ และตอนนี้เนี่ยเราก็จะเดินไปชมวิวกันแล้วก็ได้เจอกับน้องปลื้มแล้ว ตอนนี้น้องปลื้มนะคะ กลับเข้ามาในช่องเราสองหนึ่งวันนะคะไม่ใช่สองสี่อันหนึ่งวันนะคะ ไป อืม
ใส่ไหมก่อน
ตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ถูก
นี่เมื่อกี้ให้ดูแบบนี้ หนึ่งนะคะก็จะ ประมาณนี้เลย และตอนนี้เนี่ยเราก็ต้อง
นี่ไงน้ำตก
เดินมา มาทุกคนทุกคนดูดีๆ นี่ นี่นะคะ
ไม่ถูก มีป้ายต้นไม้แน่นอนแต่ว่าหลังนี้สวยนะ
เนี่ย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 มันเป็นไงลูก
โอ้ นี่นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย
จองหลังเลยนะแบบ แต่
นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็เดินมาถึงน้ำตกแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวเราก็ลงมาเล่นน้ำกัน
อ่า
เดินลงไป
ไหน
โอ้โห นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเดินลงมาถึงแล้วนะคะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยไม่แปลกนะคะ เพราะว่าดูพื้นค่ะ นะคะ โอ้ เสียงน้ำคือสุดยอดมากนะคะทุกคน นี่เป็นไงครับน้องปลื้ม เป็นไงครับ
เป็นไง
เย็น
เย็นเหรอ นี่นะคะ เป็นไงครับ โอ้โห วิ่งไม่รอใครเลย ไหนน้องปลื้มหลังจากที่ได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ <laughs>
เนี่ยบ้านอย่างเงี้ยบรรยากาศดี
นะ อธิบายความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เย็นสบาย นี่แหละเหมาะกับการพักผ่อนก่อนเปิดเทอม
อ๋อ อ๋อเหมาะกับการพักผ่อนเลยใช่ไหม เออ
เดี๋ยวส่งหาเองก่อน
กลัวกล้องหล่นมากนะคะ ไม่ใช่กล้องหล่นอย่างเดียวมันสั่นด้วยนะคะ
ลงน้ำป่ะป่ะมาแม่พาลงน้ำโทษ
นะ
ไป โอ้โห โอ้โหเราต้องหยุดถ่ายแค่นี้ก่อน
ตามบอกงานที่ขึ้นมา
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในบ้านพักแล้วนะคะ และนี่เลย แล้วเราก็จะ ให้ดูบรรยากาศกันนะคะ
ป่าจะลงแล้ว ป่า
โอ้ย
ห้องไหนดี อืม
เน่าเน่า
ไงกันบ้างครับเห็นบ้านพักแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มที่จะทยอยเอาของ
แต่ความเย็นต้องเป็นเนติย่าไม่มีแล้วเนติอะ
ขึ้นไป ที่ห้องพักแล้วนะคะ ตอนใช่ไหมครับน้องปื้มโอ้โหน้องปื้มเหงื่อเหงื่อเต็มเลย และตอนนี้นะคะ นี่เราก็เทน้ำใส่กระติกกันเรียบร้อยแล้ว เย็นค่ะ ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เนี่ยก็ได้หยิบพวกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรขึ้นห้องพักไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ไปดูบนห้องพักเถอะ
อ่าใช่ เป็นไงบ้างครับน้องปื้ม ดีไหมได้เห็นห้องพักแล้ว
ดีครับ แต่แค่ตอนนี้ร้อน
<laughs> ร้อนเหรอ เดี๋ยวเราพัดลมก่อน แล้วเราก็เดินมาที่น้ำอีกรอบนะคะอ่า เราใช่ไหมครับน้องปื้มเดินมาที่น้ำอีกรอบใช่ไหมครับ
นี่บ้านต้นไม้
จ้ะ อ่าและ คือเมื่อกี้เหมือนแบบเราไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะเราไม่ชำนาญทางนะคะคุกไปคุกมาครั้งนี้ก็จะมาถ่ายแบบจริงจังแล้ว อืม ครั้งครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายกันแบบจริงจังแล้วใช่ไหมครับ
ไปถึงทำไม เอาหินวางเรียงกันอย่างนี้
โอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มืดแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มานั่งเล่นโดมิโนกันนะคะ ซึ่ง ซึ่งนะคะเราก็แพ้รวดเลยนะคะ
หกตาแล้ว
ซึ่งใช่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ถ้าฟังดีๆนะ จะมีเสียงธรรมชาติอยู่ด้วยนะคะตอนนี้
ตอนจะสั่นเลยลายอยู่
ใช่ เป็นเสียงจักจั่นนะคะ ลองฟังดีๆ ใช่นะคะ ก็คือเสียงจะดังมากเลยก็ตอนอากาศนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะถ่ายกันต่อตอนขึ้นไปห้องพักนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาในห้องพักเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศคร่าวๆอีกสักรอบให้ดูกันอีกสักรอบเนื่องจากตอนที่เราเข้ามารอบแรกก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เพราะเราต้องเก็บของอะไรด้วย แต่ว่าต่อของแล้วนี่เราก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูกัน เฮ้ย เห็นใครในกล้องไหมเนี่ยทุกคน ถ้าทุกคนไม่เห็นนี่โอ้โหแปลกเลยนะทุกคน ใครก็ไม่รู้ ลง
ข้างนอกไอ้ข้างบนเย็น
ที่พักนี่ก็ดีนะ มีหมูมาให้ด้วย มีหมูมาด้วย
ระดับด่วน
นี่นะคะและนี่ก็จะเป็นทีวีและนี่เลยนะคะ ขุมสมบัติของเรานะคะ
ข้างบน
และนี่ก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็จะมีข้างบนด้วยนะคะ เป็นที่นอนเหมือนกัน นี่แต่บันไดขึ้นก็จะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งคือเมื่อคืนเราก็แบบเล่นอะไรกันเพลินแล้วก็พอเล่นเสร็จก็นอน ลืมปิดคลิป ใช่ไหมครับ
ได้
เราก็เลยต้องมาปิดนะคะ ในเช้าของอีกวันหนึ่งเลยนะคะ อ่านะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็นี่เดี๋ยวจะเก็บกลับให้ดูกันด้วยนี่เลยนะคะ นี่ก็คือแสงแดด นี่เพิ่งจะเจ็ดโมงนะคะ ทุกคนแสงแดดส่องนะคะปาไปเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าและเรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อ่าแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย นี่นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเดินมาถ่ายรูปกันก่อนปิดคลิปนะคะ เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าจะปิดคลิปเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะเราเนี่ยเพิ่งจะเดินมาถ่ายรูปกันเนาะ นี่เลย นี่เลยนะคะ บรรยากาศ ลำรื่นมากแล้วก็เงียบสงบมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นอาจจะมีคำว่าเขียนคำว่าเขื่อนขุนด่านอยู่แต่ว่าเหมือนต้นไม้มันจะบังนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้แดดเนี่ย ตอนนี้อยากจะบอกว่าประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเองนะ แต่แดดก็คือแบบ เหมือนบ่ายแล้วนะคะ อ่ะครับผม
อีกรูปหนึ่งโอ้อีกรูปหนึ่งน้องบอกเอาอีกรูปหนึ่ง
อ่ะอีกรูปเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้น้องปลื้มกันก่อนนะ อ่ะหนึ่ง
ค่ะ